เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูซูการ์ไกลเดอร์กันนะ จริงๆแล้วซูการ์ไกลเดอร์เนี่ยเราเจอกันมาหลายปีแล้ว แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้แบบ รู้จักกับซูการ์ อย่างจริงจังจริงๆจังๆสักที แต่ว่าวันนี้เบื้องต้นเลยเดี๋ยวมาถามแม่ค้าสุดสวยของเราดีกว่าเนาะว่า ซูการ์เนี่ยมันมีนิสัยอย่างไร การเลี้ยงดูเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะครับ ซูการ์ไกลเดอร์
ค่ะ glider ค่ะ
ครับผม glider นะไม่ใช่ไรเดอร์
ค่ะ
<laughs> เพราะบางทีคนเรียกก็เปลี่ยนเป็น
glider ค่ะ
ไรเดอร์ไปนะฮะ
glider ดีกว่าค่ะ
ซูการ์ไกลเดอร์ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรวาค่ะ
ชื่อแพรวาเนาะ
ค่ะ
เป็นแม่ค้าขายซูการ์ไกลเดอร์มาเราเจอกันมานานละเราเจอกันมาตั้งแต่ตอน
โอ้โห
นู้นน่ะ
นานมากๆค่ะ
นานมากๆเนาะวันนี้ก็มาได้พูดคุยกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเอาแบบไปแบบกระชับกระชับ
โอเค
นะ เอาเริ่มต้นก่อนเลยซูก้าเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่มันเป็นหนูมันเป็นกระรอกหรือยังไง
จริงๆในหลายๆกลุ่มเรียกกันสองชื่อนะคะก็คือ sugar glider แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจิงโจ้บินเพราะว่ามันมีผังผืดไว้ร่อนแล้วก็มีกระเป๋าหน้าท้องไว้เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขามีกระเป๋าหน้าท้องด้วย
ใช่เฉพาะตัวเมียนะคะเขาถึงเรียกว่าจิงโจ้บิน
อ่าก็คือเป็นจิงโจ้บินเนาะจริงๆไม่ใช่หนูไม่ใช่กระรอกอะไรอย่างนี้นะเพราะบางทีเคยไปได้ยินแบบอ้าวกระรอกบินกระรอกบินเปล่าจิงโจ้บิน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เป็นจิงโจ้บินเลย จิงโจ้ค่ะเพราะมันมีกระเป๋า
จิงโจ้บินเป็นกระเป๋า
ใช่ค่ะ
เนาะเดิมๆเลยเนี่ยมาก่อนหน้านี้มาจากมันถิ่นที่อยู่ก่อนที่จะนำเข้าในบ้านเราเนี่ย
ถิ่นที่อยู่เหรอคะมาจาก
ประเทศ
ประเทศออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลีย
ใช่
อ่าฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันกี่ปีแล้วตั้งแต่นู้นเลยตั้งแต่นู้นเลย
โอ้โหตั้งแต่เราเพาะกันมาเลี้ยงกันมาก็ราวๆ20กว่าปีแล้วนะคะนานมาก
อ่าฮะ 20กว่าปี
ๆใช่ค่ะ
20เลยเนาะ
20 เลยใช่
น่าจะประมาณ20ปีเมื่อก่อนมีอย่างนี้มันก็จะมีสี normal
normal ใช่ค่ะ
normal ไอ้เจ้าตัวอ้วนที่อยู่ข้างหน้านี่
อันนี้ก็คือ normal ค่ะ
อันนี้ก็คือ normal แต่อ้วนพิเศษเป็นไซส์อ้วนพิเศษ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้2 ขวบแล้วค่ะ
2 ขวบนะครับแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็มีสีอื่นๆมากมายอย่างเช่น
ใช่ อย่างเช่น ก็คือเริ่มต้น normal นะคะแล้วมาด้วยก็เป็นโมซาอิค่ะ
อ่า
โมซาอิก็คือด่างๆแล้วก็
อ๋อจะเป็นด่าง
ใช่โมซาอิแล้วก็ ringtail two patch โมครีมโมพายอะไรอย่างเงี้ยค่ะโมแบบ
อ่า
piebald อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาตัวอย่างสักสี่อันก่อนเพราะเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเรางงกัน
ใช่ เออใช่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 
นะ ก็มี normal
มีโมซาอิ
โมซาอิ
แล้วก็ครีมตาแดง
อะไรตาแดงนะ
ครีมตาแดงค่ะครีมตาแดงแล้วก็ขาวตาดำค่ะ
ครีมตาแดง ขาวตาดำโอเค
โอเคที่ร้านตอนนี้จะมีแค่นี้ก่อนค่ะ
แค่นี้ก่อนที่จริงๆก็มาแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีหลากหลายแต่อาทิตย์นี้ก็จะมีสี่ชนิด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีแค่นี้ก่อนใช่
ชนิดไหนขายดีสุดช่วงนี้
ตอนนี้เหรอคะณตอนนี้นะที่ร้านก็จะขายดีจะเป็น normal โมซาอิแล้วก็ขาวตาดำสามสีนี้จะฮิตที่สุด
สามสีนี้จะฮิตสุด
เฉพาะตอนนี้นะคะ
เฉพาะช่วงนี้พอดีช่วงนี้เห็นแบบอยู่ๆกลับมาฮิตไงก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวนะ 3-4 อาทิตย์ที่แบบมาที่จตุจักรเนี่ย
ค่ะ
ก็แบบร้านซูการ์ขายดีตลอดร้านนี้อาทิตย์ก่อน2 อาทิตย์ก่อนก็ผมมาถามโมซาอิก็หมด
หมดค่ะ
หมด
วันนี้ก็เหลืออยู่ตัวเดียว
<laughs> ตัวเดียว อ่ะ อายุไขเขาอายุ เขาอยู่ได้กี่ปีเขาอยู่ได้กี่ปี
อายุไข่นะ เท่าที่ตัวเองเลี้ยงมานะคะ ก็อยู่ได้10 กว่าปีค่ะ
10 กว่าปี
ใช่
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารเขาตั้งแต่เล็กๆเลยอะแล้วเล็กๆเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงอะไรเอ่ย
ตอนเด็กเอาแค่นมค่ะ นมวันละ3 มื้อ แล้วกลางคืนก็ให้เป็นกล้วยน้ำว้ากับแอปเปิล
นมแบบไหนนะอันนี้ป่ะอันไหนอันไหน
ใช่นมอย่างนี้ก็ได้หรือนมอย่างนี้ก็ได้เป็นนมชงค่ะ
อ๋อไปชง
ใช่ หรือว่าอาหารเหลวของเด็กก็ทานได้เหมือนกันนะคะ
อ่า
แต่ว่าผลไม้ก็ต้องมี
อาหารเหลวอาหารเหลวคือ
คือตัวนี้ค่ะใช่
อ๋อซีรีแลกซีรีแลกตัวนี้
ซื้อตามเซเว่นทั่วๆไป
เซเว่นก็มีขายซีรีแลก
ใช่ค่ะ
เนาะ นะครับ
ค่ะ
อาหารแล้วพอโตขึ้นมาหน่อย
พอโตขึ้นก็คือนมก็ทานได้บ้าง แต่ว่ามันจะง่ายขึ้นก็คือนมกล่องก็ได้หรืออะไรก็ได้ แล้วก็ผลไม้อะไรต่างๆ
อืม อืม
แล้วก็ ชูการ์จะเป็นสัตว์ที่
อ่า
พืชก็ได้ แล้วก็เนื้อสัตว์ก็ได้ แล้วก็พวกเกสรดอกไม้
เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ต้องเป็นแบบเนื้อสัตว์
ก็คืออกไก่ต้ม
อ๋อต้มแล้วโอเค
ใช่อกไก่ต้ม ไข่ต้มอะไรก็ทานได้ค่ะ
อ่า
แล้วก็แมลง
มาแหละ
อย่างเช่นทาโร่ก็กินได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้ไม่ใช่สัตว์อันนี้ทาโร่ของคนแล้วอันนี้มีทาโร่สำหรับของสัตว์ด้วยเหรอ
มีค่ะก็คือไม่มีโซเดียม
อ๋อ
ใช่ทานได้เหมือนกัน
เดี๋ยวมีตัวอย่างไหมมีตัวอย่าง
อ๋อมีค่ะมีค่ะ
มีตัวอย่างไหม
ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ตัวนี้ก็ไม่มีโซเดียม
ผมนึกว่าเป็นไอ้เจ้าทาโร่ที่แบบขายใน
อ๋อ ถ้าของคนเรามันจะมีโซเดียมเยอะใช่ค่ะ
ร้านโชว์ไอ้ อ่าเป็นตัวนี้นะครับสำหรับสัตว์ไอ้สำหรับสัตว์ฟันแทะเออ
ค่ะ
มีโรคอะไรบ้างที่เราควรจะระมัดระวังเวลาเลี้ยงเขาเจ็บไข้ได้ป่วย
ส่วนใหญ่จะพบบ่อยที่สุดคืออาการเป็นหวัด ท้องเสีย
เป็นหวัด ท้องเสีย
ค่ะ ก็วิธีการรักษาก็จริงๆ <laughs> ค่ะ ดูได้ค่ะ
ดูได้ครับถามได้เลยถามได้เลยไม่เป็นไรถามได้เลย
อุ้มได้ค่ะ
ทำไมน้องอ้วนจังน้องเป็นชูการ์หรือน้องเป็นอึ่งอ่างลูก
แทบจะเดินไม่ได้แล้ว
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเวลาเขาเจ็บป่วย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีโรคอะไรบ้างที่เรายังไงก็ต้องเจออ่ะเขาเป็นของมีสิ่งมีชีวิตอ่ะ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอพวกเป็นหวัดนะคะ แล้วก็ท้องเสีย
อืม
ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับอากาศค่ะ เรื่องอากาศ เรื่องนมบูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
วิธีการรักษาก็คือแนะนำพบสัตวแพทย์ เดี๋ยวนี้จะมีเฉพาะทางชูการ์เยอะแยะมากมายเลย
อืม เรา
ใช่
ยกตัวอย่างได้ไหมสมมติเราอยาก search หาใน Facebook แบบสัตวแพทย์เกี่ยวกับซูก้าอะไรเงี้ย
มีค่ะมี
ก็พิมพ์ไปได้เลยเนาะ
พิมพ์ไปได้เลยค่ะ
ว่า ซูการ์ไกเดอร์รับรักษา <laughs> ซูการ์ไกเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ มีหลายที่หลายจุดเลยค่ะ
เอามีใช่ไหม ก็คือไม่แนะนำให้รักษาเองเนาะ
ไม่แนะนำดีกว่าค่ะเนาะให้ไปหาคุณหมอเฉพาะทางของเขาเลยดีกว่า
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
เป็นหมอเฉพาะทางเนาะแล้วก็เขาเวลาเขาเป็นหวัด
ค่ะ
เขามักจะแสดงอาการประมาณไหน
น้ำมูกจะไหลแล้วจะทำเสียงแบบฟิตฟิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนคนเลย
ใช่แบบว่าน้ำมูกจะไหลอันนั้นคืออาการอยู่แอร์รู้เลยอาการอยู่แอร์เย็นตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเฉพาะตัวเล็กๆนะคะ
อ่า อ่าอ่า
ก็จะเป็นง่าย แนะนำก็คือให้ตอนเล็กๆก็คือแนะนำให้เลี้ยงออกนอกห้องแอร์ไปก่อน ก็จะดีค่ะ
อืม
อากาศปกติจะดีกว่า
อุณหภูมิประมาณ ถ้าเลี้ยงเขาโดยประมาณ
28 29ได้ค่ะ
28 29 อ๋อก็คือไม่ถึงกับร้อนแล้วก็ไม่ได้เย็นเกินไป
ใช่ ไม่เย็นเกินไปไม่เย็นไม่ร้อนไม่เย็นเกินไป
อ่า
ใช่ค่ะ
เอางี้ทำไงอ่ะถ้าเกิดว่า บ้านเปิดแอร์ตลอด
มันต้องมีมุมหนึ่งที่มันไม่มีแอร์ อย่างเช่น
อ๋อ
บางคนก็ไปไว้ในห้องน้ำ
อืม
บางคนก็ไว้ห้องรับแขก
อืม
อะไรอะที่ไม่ใช่ห้องนอนนะคะ
อืม
ใช่ หรือว่าถ้าวิเลี้ยงในกรงก็อาจจะเป็นเอาผ้าห่มคลุมกรงไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ใช
อ๋อ่ก็คือห่มผ้าแหละให้เกิดความอบอุ่น
ก็อันนั้นก็ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออเหมือนเราเหมือนเราหนาว
ใช่
เออ เออก็ มีใครเขาเอาไปเลี้ยงแบบ นอนด้วยไหม
อุ้ยมีนะคะแต่จริงๆไม่แนะนำ
มีเหรอ ไม่แนะนำ
ใช่
โอ้มีแบบเคยมีแบบ พี่หนูนอนทับซูก้าตัวเองแบน
มีค่ะมี
มีด้วย
มีค่ะและว่าจริงๆไม่ค่อยแนะนำเนาะให้นอนด้วยเล่นเสร็จอะไรเสร็จก็เข้ากรงได้เลย
อ่า แล้วมันบินได้ด้วยอะที่แบบกระโดดบินบินอ่ะ
การบินเหรอคะจริงๆใช้คำว่าล่อนดีกว่า
ล่อน
สามารถบินขึ้นไม่ได้แต่ว่าล่อนลงที่สูงลงที่ต่ำได้
อ่าฮะ
ใช่ค่ะก็คือ สัตว์ชนิดนี้ก็คือมีผังผืด
อืม
ขาหน้ากับขาหลังติดกันไว้เผื่อล่อน
อืม
อ่าค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะคือเราเห็นคลิปแบบเฮ้ยเขาอยู่บนหลังตู้เย็นแล้วอยู่ๆเขาก็กระโดดมาหาเราเงี้ยเขาฝึกกันยังไง
จริงๆอันนี้ง่าย เอาของที่น้องชอบ
อ่า
ตอนแรกก็ป้อนใกล้ๆไปก่อนพอหลังๆก็ขยับขยับขยับมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวน้องก็จะฝึกบินมาหาเรา
อ๋อก็จะกระโดดมา
ใช่ค่ะเอาของที่น้องชอบ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ครับ เรทราคาซูก้าช่วงนี้เราลืมถามเรื่องนี้กันเลย
โอเคช่วงนี
เอากว้างๆก็ได้กว้าง
้นะคะจริงๆราคาจะมีขึ้นมีลงนะคะเอาแค่ว่าณตอนนี้แล้วกัน ตั้งแต่500ถึงหมื่นถึง20,000ขึ้นไป
ๆ10,000 ถึง 20,000ด้วยในนี้มีไหมตอนนี้มีไหม
ใช่ ราคาเหรียญ20,000ไม่มีค่ะตอนนี้ใช่
ยังไม่มีเนาะอันนี้เป็นของหายากไปเลย
ใช่ค่ะตอนนี้มีแค่แบบหลักร้อยถึงหลักพัน
อ่าโอเคก็เป็นราคาที่แบบว่า
กลางๆใช่ค่ะ
พาน้องไปเลี้ยงได้ง่ายๆ นะครับ
ถ้าคุณลูกค้าแบบว่ากำลังมองหา sugar glider หรือจิงโจ้บินนะคะก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะชื่อร้านแอน Tarzan Siam ค่ะณตอนนี้ร้านจะอยู่ หลังเจเจมอจะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ
อืม
ประตู4นะคะ
ครับ
มาดูที่ร้านนี้ได้
เพจ มีขายออนไลน์ไหม
ขายออนไลน์ส่วนมากจะไม่มีค่ะ
อ๋อ
ใช่จะไม่ค่อยเหลือส่วนมากก็จะลง
อ้าวอย่างนี้จะติดต่อแม่ค้ากับพ่อค้าได้ยังไง
ก็ส่วนมากจะเป็นเบอร์โทรค่ะ
ครับทิ้งเบอร์โทรไว้เลย
เบอร์โทร 0870851233 ค่ะ
อืมถ้ามาแล้วไม่เจอแพรก็จะเจออีกคนนึง
อ๋ออันนั้นชื่อ คุณแอนค่ะ <laughs> ค่ะ
คุณแอนคุณแอนผู้หญิงแน่ๆชื่อแอนนี่ต้องผู้หญิง
เอาผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
<laughs> วันนี้ติดต่อมานะแล้วแบบ
เจ้าของร้านผู้ชายค่ะ
ติดต่อมานะเขาบอกว่าเอาคุณแอนอ๋อคุณแอนผู้หญิงคะเปล่าผู้ชายพี่
ผู้ชายค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับความรู้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ